ไฟสามร้อยแปดสิบแล้วพี่ อ๋อ แต่เปิดปั๊บนี่เรียบร้อยเลย อันนี้เปิดอยู่ปะเนี่ย
เปิดอยู่ดิ
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
เปิดอยู่
ออน
นี่เปิด
อันนี้ปิด นิ้วแย่ได้ปะ <laughs> อ่า
ไฟไม่ขึ้นเลยไม่
อ๋อมันมีเกขึ้นตรงนี้ คันเร่งอยู่นะ
ขึ้นไหม
พี่เร่งอยู่นะ
ขึ้นไหม เอ๊ะ เอ๊ะมันเสีย
อ่าขึ้นละขึ้นละ
ขึ้นไหม
ขึ้นร้อย
เอมันจะเสีย
อ๋อแต่ว่าไฟออกปกติ
เอใหม่อ่ะ อันใหม่อันเก่ามันเข็มมันหลุด
อ๋อ แต่มาแล้ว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 โอ้มาแล้วมาแล้ว
อ่ายัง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 
ฮะ
แค่คราวนี้ยังไม่ได้ใช้เลยติดแผงแล้วยังไม่ได้ใช้เลยเครื่อง
เหรอ
คราวที่แล้วใช้
อ๋อ
เอ็มเอเก่ามันเข็มมันหลุด
อันนี้ขึ้นปกติแล้ว
ฉุดไหวแล้วพี่เนี่ย
ฮะ
ฉุดไหวเหรอไหวปะ
ปกติไหวไม่หนักเครื่องด้วย
เหรอ ฉุดเสมอ
ผมติดแล้วติดบาดาลธรรมดาเนี่ย
เสมอเนี่ยไม่ไม่ได้ควรตั้งฮะ เหรอ
โค้งห้าแรงอ่ะ
ครับ โอ้เอาไปไงวะเนี่ย ลากไปได้ไหมเนี่ย
ลากไปได้ มีลูกสลักป่ะ
ผมไม่มีสลักมาเลย
ได้ไหม
ไม่ได้ไหมเนี่ย ใช้ได้ สวย
เออแกะกล่องเลย
แกะกล่องมาเลยเหรอ ยังไม่ได้ซ่อมมาทีนะพี่นะ
ไม่เคยแกะเลย
อ่า
ไม่เคยทำอะไรเลย
อ่า <laughs> เออ
ใช้อะติดได้อย่างเดียว
ติดได้อย่างเดียวเลย ลงโซลาร์เซลล์หมดเยอะไหม ลงโซลาร์เซลล์อ่ะหมดเยอะไหม
แสนหมื่น
แสนหมื่นโอ้ อ่ะเดี๋ยวลากไปเลยครับ